ก็ ใจหายอยู่ครับเพราะว่าวันนี้ ผมว่าผมเดินทางไกลด้วยแล้วร่างกายมันอืดๆนิดนึงมันเนี่ยแต่ก็ดีที่ว่าได้ต่อเนื่องถ้าไม่ได้ชกต่อเนื่องนี่แย่เลยวันนี้ น้องเขาเร็วกว่าด้วยครับ
อืม อืม
น้องก็มีอะไรแบบที่ทำให้เรารู้สึกกังวลไหมครับต้นต้น
ก็เร็วครับถีบเร็วแล้วก็ แล้ววันนี้เรามากันศอกด้วยเราเหมือนพะวงศอกมากเกินไปแล้วเหมือนมันต่อยไม่ไม่ไม่ดีเท่าที่ควรเท่าไหร่
อ๋อเราพะวงสองน้องเขาใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วน้องมั่นใจว่ายกไหนที่แบบเราจะชนะแล้วคิดความคิดเราครับ
ยกสี่นะเพราะว่าน้องเขาเหมือนเหมือนโดนแล้วยุบด้วยครับโดนแล้วโดนแข้ง
อ๋อยุแรงประทะ
จังจังหวะไหนครับน้อง
ครับ
ปลายยกสี่ไหมจังหวะ
จังหวะไหนครับที่เรามั่นใจ
น่าจะกลางกลางกลางยกครับเพราะว่าน้องเขารับเงี้ยรับแข้งเราจะเกี่ยวล้มอะไรเงี้ยเราเหมือนเหมือนเหมือนเปิดซี่โครงอยู่แล้วเงี้ย
อ๋อเปิดซี่โครงรับ
เราใช่ใช่
ครับ
คิดไหมว่าเราจะชนะ
ก็
แบบ
ซ้อม
วันนี้ถือว่าเป็นชนะที่ที่งดงาม
ซ้อมมาดีก็มาตั้งใจเอาแชมป์ใช่ครับ
อ๋อเส้นที่เท่าไหร่แล้ว
วาง
เส้นที่สองครับ
เส้นที่สองแล้วเอา
วางแผนมาเป็นไงครับน้องวันนี้
ก็รัดกุมครับ แต่ เหมือนเพิ่มความเร็วแต่ว่าวันนี้มันมันไม่เร็วเท่าไหร่
อืมก็คือว่ากังวลศอกกังวลศอก
อืม
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ่าใช่
ถามนิดนึงไอ้ยกสามมันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นโดนโดนหมัดเนี่ยตอนนั้นมันยังไงมันเป็นยังไง
มันอาหารไม่ย่อยด้วยอ้วกบนเวทีด้วยนิดนึง
อ๋อ เอ้ามีเหรอ
อ้วกเหรอครับน้อง
อ้วกนิดนึงครับเพราะว่า
อ๋อนิดนึงมันเกิดจาก
เหมือนมันยังไม่ย่อยเท่าไหร่
อ๋อมันเกิดจากทานอาหารมา
ใช่ครับมันไม่ย่อยด้วยก็ทานมาประมาณสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงมันเหมือนไม่ย่อย
อ๋อ
อ๋อ น้องเขาบอกว่าถ้าเขาขอร้อยยี่สิบเจ็ดได้ไหมครับเขาบอกว่าเขาคุมเยอะอย่างเงี้ยถ้ากับเราอะน้องน้องคิดว่านะ
ก็ต้องดูที่ผู้ใหญ่ด้วยครับ
โดยผู้ใหญ่เนาะเขาก็อยากแก้ร้อยยี่สิบเจ็ด
ครับเพราะว่า รูปร่างผมไม่ได้เปรียบใครเลย
อ๋อไม่ได้เปรียบ
ก็ต้องดูดูน้ำหนักด้วยครับ
ไฟต์นี้นี่พอใจผลงานตัวเองไหมครับ
ก็พอใจมากครับได้แชมป์ไปฝากพ่อกับแม่อีกเส้นก็พอใจมาก
โอ้เป็นสองเส้นแล้ว
ใช่
มีจุดไหนไหมวันนี้ที่ต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไข
ก็มีครับก็เหมือนเราต่อยไม่ฟรีสไตล์ของตัวเองแล้วก็ พะวงมากเกินไปไม่กล้าแลกกล้าบวกเท่าไหร่
พะวงอะไรศอก
ศอก
ศอกใช่เพราะว่าพี่ที่ค่ายพี่ฟ้าเป็นหนึ่งเนี่ยมามาแก้มือให้พี่ชายด้วยแล้วแกโดนนัดนั้นไปโดนเยอะเลย
ศอกน่ารัก
ใช่ครับแกบอกว่าให้ระวังมาดีๆอะไร
ครับ
อ๋อให้คือให้ระวังลูกนี้
เงี้ยก็เลย ใช่ครับ
อาชีพไฟต์นี้เท่าไหร่ครับ
ยังไม่รู้เลยครับ
เออมีแน่นอนอะเนาะ
ครับ ครับ
อ่าเส้นที่สามเนี่ยคิดว่าน่าจะไปล่าต่อไหม
ก็ตั้งใจหวังไว้ด้วยครับเพราะว่าก็เต็มที่แล้วเพราะช่วง
วางไว้ที่ไหนที่ไหนเล็งไว้ที่ไหนเล็งไว้ที่ไหนเล็งไว้ที่ไหน
ก็แล้วแต่แล้ว
อ่าอ่าเส้นเส้นแรกนี่ได้จากเส้นแรกได้จาก
ทูฟยูครับช่องทูฟยู
เส้นที่สองเส้นที่สองเนี่ยที่นี่ราชดำเนินเส้นที่สามล่ะเส้นที่สามล่ะ
ใช่ครับ เส้นที่สามก็
อ้อมน้อยหรือไม่มันวันศุกร์หรือ
อยากได้หลายๆสถาบันอยู่ครับ
หรือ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 ศึกวัน
ถึงวันก็หวังไว้นะครับ
หรือหรือเอลอะไรอ๋อวางไว้เหมือนกัน
หวังไว้ก็อยากต่อยอยู่ครับ
อยากต่อย
ก็แล้วแต่ผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่
ยังไม่ได้ไปต่อยเหรอ
ยังไม่เคยต่อยครับ
โอ้นะโชคดีอย่างนี้นะเออเออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ้าว
นี่ฮะ ท้ายฝากแฟนมวยหน่อยครับ
อ่ะฝากไปมาหน่อย
วันนี้อ่ะ
อ่ะขอบคุณใครบ้างอ่ะไปไปหนูป่ะ
ครับ ก็ขอบคุณ นวุฒิขอบคุณ ผู้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้วยครับเพราะว่าอนุรักษ์หลักบุญอย่างเงี้ยว่าผมก็ตั้งใจเต็มที่ทุกไฟครับขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมให้ผมได้รับแชมป์
อ่า โอเคโอเคโอเค
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับพี่ครับ
ยินดีด้วยครับ